สวัสดีค่ะ วันนี้พี่โจก็จะไลฟ์พระราชบัญญัตินะคะ ระเบียบบริหาร ระเบียบข้าราชการพลเรือน พศ 2551 นะคะ ซึ่งมีนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นคนรักษาการตามพรบฉบับนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นเนื้อหาส่วนหนึ่งในหนังสือกฎหมายสายย่อท้อนะคะ เป็นเล่มที่สรุปย่อกฎหมายของก.พ.ทั้งหมด ซึ่งปีนี้เนี่ยสอบเป็นปีแรกนะคะ แล้วก็หนังสือเล่มนี้เนี่ยสามารถใช้ในการสอบครูได้ด้วยนะคะ หนังสือก็มีขนาด A5 นะคะ สันนั่นก็เป็นสันปฏิทินเปิดง่ายนะคะ เป็นเล่มเล็กนะคะ ก็เล่มละ 250 บาทเนาะนะคะ สอนฟรีเหมือนเดิมนะคะ ใครจะสนใจก็ทักไลน์นี้มาได้เลย SMMA 250 บาทส่งฟรีนะคะ เล่มนี้นะคะ ตอนนี้ก็ว่ากันต่อด้วยเรื่องของพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือนปี 2551 นะคะ อันนี้เรามาดูก่อนความหมายของข้าราชการพลเรือนนะคะกับข้าราชการฝ่ายพลเรือน ข้าราชการพลเรือนก็หมายถึงว่าบุคคลเนี่ยที่เขาได้รับการบรรจุ หรือว่าแต่งตั้งให้รับราชการนะคะ โดยที่เขาเนี่ยได้รับเงินเดือนจากงบประมาณของกระทรวงกรมแล้วก็ฝ่ายพลเรือนนะคะ ตอนนี้นะคะราชการพลเรือนก็คือเหมือนเรานี่แหละที่กำลังจะสอบภาคกใช่ไหมผ่านต่อด้วยภาคขอแล้วก็ไปภาคขอนะคะนี่คือข้าราชการพลเรือน เนาะ ทีนี้ข้าราชการฝ่ายพลเรือนนะฝ่ายพลเรือนต่างกันตรงนี้นะคะก็เป็นข้าราชการพลเรือนก็คือคนนี้ และข้าราชการอื่นในกระทรวงนะคะแล้วก็ฝ่ายพลเรือนเนี่ยตามกฎหมายว่าด้วยนะคะข้าราชการประเภทนั้นอย่างเช่น ข้าราชการสามัญพลเรือนสามัญก็คือคนนี้นะข้าราชการครูอัยการนะคะตุลาการตำรวจแล้วก็ข้าราชการท้องถิ่นนะคะยกเว้นข้าราชการทหารนะคะใช่ก็คือไม่ใช่ข้าราชการฝ่ายพลเรือนเนาะ เข้าใจนะ ต่อค่ะ การจัดระเบียบข้าราชการพลเรือนเนี่ยก็เพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์นะคะต่อภารกิจของรัฐนะคะให้มีประสิทธิภาพให้มีความคุ้มค่านะคะก็ให้ข้าราชการเนี่ยปฏิบัติงานปฏิบัติราชการเนี่ยอย่างมีคุณภาพมีคุณธรรมนะคะแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีข้าราชการของเราเนี่ยแบ่งออกเป็น2ประเภทนะคะมีพลเรือนสามัญกับพลเรือนในพระองค์นะคะ ก็ในพลเรือนสามัญเนี่ยก็รับราชการแล้วก็ได้รับการบรรจุนะคะแต่งตั้งตามที่บัญญัติไว้ในลักษณะข้าราชการพลเรือน นะคะฝ่ายพลเรือนในพระองค์ก็จะได้รับราชการโดยการบรรจุแต่งตั้งนะคะให้ดำรงตำแหน่งในพระองค์ในองค์พระมหากษัตริย์ตามที่กำหนดไว้ในพระราชกฤษฎีกาอันนี้ก็จำด้วยความแตกต่างเนาะในลักษณะของข้าราชการพลเรือนอันนี้ก็ที่กำหนดไว้ในพระราชกฤษฎีกานะคะแล้วก็อาจจะได้รับเงินเพิ่มหรือค่าครองชีพเพิ่มเนี่ยตามภาวะเศรษฐกิจตามเกณฑ์ที่คณะรัฐมนตรีกำหนดนะคะ ผู้ที่จะเข้ารับข้าราชการเป็นข้าราชการพลเรือนเนี่ยนะคะต้องมีคุณสมบัติดังนี้ต้องเป็นคนไทยนะคะอายุไม่ต่ำกว่า 18 ต้องเป็นคนศรัทธาในการปกครองแบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะคะแล้วก็ลักษณะต้องห้ามก็คือคนที่มีคุณสมบัติเหล่านี้ห้ามเป็นข้าราชการก็ต้องเป็นยังไง เป็นผู้ที่ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเป็นคนไร้ความสามารถเสมือนหรือเสมือนไร้ความสามารถนะคะไร้ความสามารถก็คือบ้าวิกลจริตเสมือนไร้ความสามารถก็คืออาจจะ พิการนะคะพิการอย่างนี้นะคะไม่สามารถรับราชการได้เนาะ เป็นผู้ที่อยู่ในระหว่างสั่งถูกพักราชการหรือถูกสั่ง ถูกให้ออกจากราชการนะคะบกพร่องในศีลธรรมนะคะบกพร่องในศีลธรรม แล้วก็ เป็นกรรมการหรือว่าเป็นผู้บริหารพรรคการเมืองนะคะเป็นบุคคลล้มละลายเป็นผู้ที่เคยได้รับโทษจำคุกนะคะเป็นผู้ที่เคยถูกลงโทษให้ออกปลดออกหรือว่าไล่ออกจากรัฐหรือในงานรัฐวิสาหกิจก็ไม่ได้นะคะแล้วก็เป็นผู้ถูกให้ออกนะคะหรือว่าปลดออกจากความผิดทางวินัย นะคะเป็นผู้ที่เคยกระทำการทุจริตในการสอบและข้าราชการ ก็ปฏิบัติงานใน หน่วยงานของรัฐนะคะ ก็เป็นคนที่ทุจริตนั่นแหละนะคะใครที่เคยลอกข้อสอบเนี่ยถ้าจะเข้ารับราชการแล้วมีตำหนิเลยนะรับราชการไม่ได้นะคะ นี้นะคะก็การจัดระเบียบข้าราชการพลเรือนสามัญเนี่ยต้องคำนึงถึงระบบคุณธรรมดังนี้ นะก็คือการจัดระเบียบคือการแต่งตั้งพลเรือนสามัญเนี่ยต้องดูจากดังนี้นะคะการรับบุคคลและแต่งตั้งเนี่ยให้คำนึงถึงความรู้ความสามารถ ต้องเท่าเทียมกันต้องเป็นธรรมแล้วก็ต้องเป็นประโยชน์ต่อราชการโดยรวม 2. การบริหารทรัพยากรบุคคลต้องคำนึงถึงผลสัมฤทธิ์ และประสิทธิภาพขององค์กรนะคะโดยไม่เลือกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรม 3. การพิจารณาความดีความชอบการเลื่อนตำแหน่งหรือว่าการให้ประโยชน์อื่นเนี่ยต้องเป็นธรรมโดยพิจารณาจากอะไรพิจารณาจากผลงานศักยภาพนะคะความประพฤติห้ามเอาความเห็นทางการเมืองนะคะมาพิจารณามาประกอบการพิจารณานะคะ 4. การดำเนินการทางวินัยต้องมีความยุติธรรมแล้วก็ไม่มีอคติ 5. นะคะการบริหารทรัพยากรบุคคล นะต้องมีความเป็นกลางทางการเมืองนะคะ ตำแหน่งนะคะตำแหน่งและระดับตำแหน่งของข้าราชการพลเรือนเนี่ยเขามีทั้งหมด4ประเภทก็คือตำแหน่งบริหารตำแหน่งอัยการตำแหน่งอำนวยการโทษค่ะตำแหน่งวิชาการแล้วก็ตำแหน่งทั่วไปนะคะแล้วก็แต่ละตำแหน่งเนี่ยมันก็จะมีระดับนะคะอย่างเช่นตำแหน่งบริหารเนี่ยมันก็จะมีระดับต้นระดับสูงตำแหน่งอำนวยการก็จะมีระดับต้นระดับสูงแล้วก็ตำแหน่งวิชาการเนี่ยก็คือเป็นกลุ่มที่ สำเร็จปริญญาตรีนะคะตามที่กพ.กำหนดนะคะกลุ่มนี้เนี่ยตำแหน่งวิชาการเนี่ยก็จะแบ่งออกมาเป็นอีก5ระดับนะก็คือระดับปฏิบัติการระดับชำนาญการระดับชำนาญการพิเศษเพิ่มคำว่าพิเศษเข้ามานะคะพอถัดจากระดับชำนาญการพิเศษเนี่ยก็ระดับเชี่ยวชาญนะคะหลังจากนั้นก็จะเป็นระดับสูงสุดคือระดับทรงคุณวุฒินะคะในตำแหน่งวิชาการตรงนี้นะคะทีนี้ตำแหน่งทั่วไปนะคะตำแหน่งทั่วไปเนี่ยก็แบ่งออกเป็น4ระดับคือระดับปฏิบัติงานระดับชำนาญงานระดับอาวุโสระดับทักษะพิเศษอันนี้เราต้องจำนะคะอันนี้ความแตกต่างระหว่าง นะคะระหว่างวิชาการกับทั่วไปก็คือมันจะมีคำว่าการ วิชาการการการเราจำเป็นการแล้วกันนะคะวิชาการปฏิบัติการชำนาญการชำนาญการพิเศษเชี่ยวชาญคุณวุฒิแต่ทั่วไปเนี่ยนะคะเป็นงานนะคะปฏิบัติงานชำนาญงานอาวุโสแล้วก็ทักษะพิเศษนะคะ เนาะนะคะอ่ะตำแหน่ง บริหารเขียนผิดตรงนี้ตำแหน่งบริหารเนี่ยก็จะได้แก่หัวหน้าส่วนราชการ นะหัวหน้าส่วนราชการ1 2รองหัวหน้าส่วนราชการระดับกระทรวงกรมแล้วก็ตำแหน่งอื่นตามที่กพ.กำหนดนะตำแหน่งอำนวยการก็ได้แก่หัวหน้าส่วนราชการที่ต่ำกว่ากรมแล้วก็ตำแหน่งอื่นที่กพ.กำหนดนะคะตำแหน่งวิชาการก็คนที่ อะไรนะจบปริญญาตรีนะคะแล้วก็ตำแหน่งทั่วไปก็คือตำแหน่งที่ไม่ใช่ประเภทบริหารอำนวยการหรือวิชาการตรงนี้ไม่ใช่นะคะแก้เป็นไม่ใช่เนาะ พิมพ์ตก ต่อไปค่ะ การรักษาจรรยาของข้าราชการนะคะจรรยาก็หมายถึงว่าความประพฤตินะความประพฤติเนาะข้าราชการพลเรือนสามัญเนี่ยต้องรักษาจรรยาข้าราชการตามที่ส่วนราชการกำหนดไว้นะจรรยาตัวนี้ก็คือค่านิยมสร้างสรรค์5ประการนั่นเองนะคะถ้าเกิดว่าคนไหนเนี่ยละเมิดตัวนี้นะคะหมายถึงว่าไม่ปฏิบัติตามจรรยาข้าราชการเนี่ย นะคะก็ให้ผู้บังคับบัญชาของเราเนี่ยตักเตือนก่อนนะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ นำไปพิจารณาในการเลื่อนขั้นเงินเดือนนะคะเลื่อนเงินเดือนเนาะ ค่านิยมสร้างสรรค์5ประการนะคะหรือว่าจรรยาข้าราชการเนี่ยก็มี1ต้องยึดมั่นทำในสิ่งที่ถูกต้องต้องซื่อสัตย์สุจริตต้องมีความรับผิดชอบ3นะคะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความโปร่งใสตรวจสอบได้4นะคะการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยต้องไม่เลือกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรมนะคะ5มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงานนะคะนั่นคือค่านิยมสร้างสรรค์5ประการของเรานะคะ ต่อไปค่ะข้าราชการพลเรือนสามัญเนี่ย มีสิ่งที่ต้องทำกับสิ่งที่ห้ามทำนะคะต้องทำก็คืออยู่ฝั่งซ้ายมือพี่จะสรุปให้ทางซ้ายมืออันนี้ต้องปฏิบัตินะคะแล้วก็ห้ามทำ เนาะข้าราชการพลเรือนเนี่ยต้องทำอะไรบ้างต้องทำหน้าที่อย่างซื่อสัตย์สุจริตต้องปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายนะคะระเบียบของข้าราชการต้องปฏิบัติหน้าที่ให้เกิดผลดีหรือความก้าวหน้าแก่ราชการนะคะต้องปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชานะคะที่สั่งในหน้าที่นะคะแล้วก็ต้องชอบด้วยกฎหมายด้วยต้องอุทิศเวลาของตนเนี่ยให้แก่ส่วนของราชการจะละทิ้งหรือทิ้งถอดอันนี้เขียนผิดนะทอดทิ้งนะคะทอดทิ้งทอดแล้วก็ทิ้ง <laughs> ทอดแล้วก็ทิ้งนะคะทอดทิ้งไม่ได้นะคะ ตัวนี้ก็น่าสนใจนะเดี๋ยวพี่โจ วงไว้เดี๋ยวมาอธิบายคำว่าละทิ้งกับทอดทิ้งนะคะ6ค่ะต้องรักษาความลับของราชการนะคะห้ามปากโป้งไปบอกใครเชียวนะคะ7นะคะต้องสุภาพเรียบร้อย8นะคะต้องบริการ ผู้ที่มาติดต่อราชการเนี่ยนะคะอย่างดีนะคะต้องให้ความเป็นธรรมต้องให้การต้อนรับอำนวยความสะดวกนะคะ9ต้องวางตนเนี่ยเป็นกลางทางการเมือง10นะคะต้องรักษาชื่อเสียงของตน11นะคะกระทำการอื่นใดตามที่ก.พ.กำหนดนะคะทีนี้เมื่อกี้เราติดเรื่องนี้เนาะเราติดเรื่องการ ละทิ้งหรือว่าทิ้งถอดไม่ใช่ทอดทิ้งนะคะ เราดูตรงนี้ค่ะอันนี้แยกกันง่ายๆเลยละทิ้งversus นะคะทอดทิ้งไม่เหมือนกันนะ ละทิ้งเนี่ยก็คือไม่มาเลย นะไม่มาทำงานทิ้งไปเลยนะคะละทิ้งก็คือทิ้งเลยค่ะไม่มานะคะไม่อยู่ปฏิบัติหน้าที่นั่นคือละทิ้งทอดทิ้งเนี่ยคือมาแต่ไม่ทำ มาแต่ไม่ทำนะ ทอดทิ้งมาแต่ไม่ทำนะคะจำเลยละกันละทิ้งไม่มานะไม่มาละอย่างนี้ก็ได้ไม่มาละเราไม่มาละ ก็แสดงว่าถ้าไม่มานี่ก็คือละทิ้งทอดทิ้งก็คือมาแต่ไม่ทำ ทิ้งงานไว้กองโตๆเลย นะอันนี้คือความแตกต่างอันนี้ก็ มาตราประมาณไหนมาตรา85นะคะในมาตรา85เรื่องนี้ นะมาตรา85เผื่อจะไปดูเพิ่มเติมนะคะเราท่องไว้ไงไม่มาละ ถ้าไม่มาก็ละทิ้งอ่ะไม่มาละนะคะทอดทิ้งคือมาแต่ไม่ทำนะคะ โอเคนะคะต่อไปก็คือ ส่วนที่ข้าราชการพลเรือนของเราเนี่ยห้ามทำได้แก่อะไรคือการรายงานเท็จต่อผู้บังคับบัญชาการไม่บอกก็คือรายงานเท็จเหมือนกันนะคะ2ไม่ปฏิบัติราชการอันเป็นการกระทำข้ามผู้บังคับบัญชานะคะเว้นแต่ว่าได้รับคำสั่ง แบบทำงานเกินหน้าเกินตาเนาะ 3นะคะก็ห้ามให้ผู้อื่นเนี่ยใช้ตำแหน่งหน้าที่ของตนในการหาประโยชน์นะคะไม่ประมาทเลินเล่อนะคะ ห้ามให้ผู้อื่นเนี่ยทำการหาประโยชน์อันให้เกิดความ เสียหายนะคะหรือว่าเสื่อมเกียรติหรือว่าเสื่อมเกียรติ ในตำแหน่งหน้าที่ของราชการของตนนะคะต้องไม่ดำรงตำแหน่ง กรรมการผู้จัดการหรือว่าผู้จัดการอื่นๆในหจก.ห้างหุ้นส่วนจำกัดหรือบริษัทนะห้ามดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการนะ7ค่ะต้องไม่กระทำการใดที่เป็นการกลั่นแกล้งนะคะ8ต้องไม่กระทำการอันเป็นการล่วงละเมิดหรือว่าคุกคามทางเพศ9นะคะไม่ดูหมิ่นเหยียดหยามข่มเหงประชาชน10ไม่กระทำการอื่นใดตามที่กฎกพ.ห้ามนะคะ ต่อไปค่ะอันนี้แก้นี่หมายถึงว่าอันนี้เป็นหนังสือต้นฉบับเนาะตัวหนังสือมันเล็กนิดนึงนะคะพอแก้ใหม่เนี่ยก็คือ ใหญ่ใหญ่หน่อยนะคะอ่านสบายตานิดนึงตอนแรกเนี่ยย่อเล็กเพราะกลัวว่ามันจะไม่พอดีกับหน้าเนาะอันนี้แก้ใหม่แล้วนะคะ การกระทำความผิดวินัยในลักษณะดังต่อไปนี้เนี่ยถือว่าเป็นความผิดวินัยร้ายแรง การทำความผิดวินัยเนี่ยก็คือมันจะมีโทษใช่ไหมมันจะมีโทษอยู่5ระดับนะ5ขั้นนะ5ระดับไล่จากโทษเบาไปยันโทษหนักนะอะไรบ้างที่ว่า จะถูกลงโทษได้นะคะก็อย่างเช่นการปฏิบัตินะคะหรือว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงแก่ผู้หนึ่งผู้ใดนะคะหรือว่าปฏิบัติหน้าที่ราชการเนี่ยโดยทุจริตโดยทุจริตคืออะไรอ่ะโดยทุจริตคือง่ายๆเลยคือมันผิดกฎหมาย แล้วก็ได้ผลประโยชน์ นะมันไม่ใช่แค่มิชอบอย่างเดียวเนาะจำได้ปะถ้าเกิดมิชอบเนี่ยก็คือการทำผิดกฎหมายแต่ถ้าทุจริตเนี่ยก็คือแบบผิดกฎหมายต้องบวกด้วยผลประโยชน์ด้วยนะคะนี่คือโดยทุจริตนะคะ2ละทิ้งนะคะละทิ้งคือไม่มาละ คือไม่มาละนะคะละทิ้งทอดทิ้งก็คืออยู่เนี่ยอยู่แต่ไม่ทำงาน ก็หน้าที่ราชการโดยไม่มีเหตุอันควรเนี่ยเป็นเหตุให้ ส่วนราชการเนี่ยเสียหายถือว่าเป็นความผิดทางวินัย ละทิ้งหน้าที่ราชการติดต่อกันในคราวเดียวกันเนี่ยเป็นเวลา15วันโดยไม่มีเหตุอันควร ละทิ้งก็คือไม่มานะคะละไม่มาละ นะคะไม่มาก็คือ15วันนะคะ ต่อไปค่ะกระทำการอันได้ชื่อว่าเป็นผู้ประพฤติชั่วอย่างร้ายแรง นะคะ5นะคะดูหมิ่นเหยียดหยามนะคะประชาชนผู้มาติดต่อราชการอย่างร้ายแรงต้องมีอย่างร้ายแรงด้วยนะ6นะคะกระทำความผิดอาญาจนได้รับโทษจำคุก หรือโทษที่หนักกว่าจำคุกโดยคำพิพากษาให้ถึงที่สุดนะให้จำคุกหรือว่ารับโทษหนักกว่าจำคุกนะคะ7ละเว้นหรือกระทำการใดๆอันเป็นการไม่ปฏิบัติ ตามข้อปฏิบัติของข้าราชการพลเรือน นะหรือว่าฝ่าฝืนกฎข้อห้ามนะคะ8ละเว้นหรือว่ากระทำการใดๆเนี่ยอันไม่เป็นการปฏิบัติตามการรักษาวินัยนะคะหรือกฎอื่นตาม ตามที่ก.พ.กำหนดนะคะ ก็ให้ถือว่าเป็นความผิดทางวินัยนะคะทีนี้ผู้บังคับบัญชาของเราเนี่ยเขามีหน้าที่ส่งเสริมให้ผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยนะคะอยู่ใน วินัยนะคะมีวินัยแล้วก็ป้องกันไม่ให้ผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาหรือลูกน้องของเราเนี่ยกระทำการผิดวินัยนะคะ ทีนี้ โทษทางวินัยเนี่ยเขามี5สถานด้วยกันก็คือภาคทัณฑ์นะคะตัดเงินเดือน ขั้นที่3คือลดเงินเดือน4คือปลดออกกับไล่ออกนะคะ3อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นโทษสถานเบานะคะแล้วก็ ปลดออกกับไล่ออกเนี่ยเป็นโทษสถานหนักคือความผิดวินัยร้ายแรงปลดออกกับไล่ออกก็คือผลเหมือนกันก็คือออกจากราชการ นะออกจากราชการเลยแต่ว่าปลดออกของเราเนี่ยเขาจะมีเงิน บำเหน็จบำนาญให้ นะบำเหน็จเขียนผิดบำเหน็จบำนาญให้ นะปลดออกก็มีบำเหน็จบำนาญให้แต่ไล่ออกนี่ก็คือไม่มีอะไรฉันไล่เธอออกแล้วก็คือไปแต่ตัวนะคะไม่ได้อะไรภาคทัณฑ์ก็คือการกล่าวตำหนิตักเตือนนะคะนี่คือภาคทัณฑ์ นะคะ จำไว้ด้วย5สถานใช่ไหมภาคทัณฑ์ ตัดก่อนลดหรือลดก่อนตัดเผื่อข้อสอบออกมาให้เรียงโทษทางวินัยอย่างเงี้ยนะคะ ตัดลดนะคะภาคตัดลด ปลดออกนะคะ ภาคตัดลดปลดออกอ่ะท่องยังไงก็ได้นะตัดลดก่อน ตัดแล้วก็ลดนะคะ การดำเนินการทางวินัยนะคะก็การลงโทษนั้นเนี่ยผู้สั่งลงโทษต้องสั่งให้เหมาะสมกับความผิด นะคะแล้วก็ต้องเป็นไปด้วยความยุติธรรมนะคะไม่มีอคติ นะคะแล้วก็ ต้องแจ้งด้วยว่ามันเป็นการทำผิดวินัยในกรณีไหนตามมาตราใดนะคะ ก็การกล่าวหาเนี่ยก็ให้นะคะก็ให้ เขาเรียกอะไรก็ให้ผู้ว่าโทษค่ะผู้ว่าก็ให้แจ้งไปยังผู้บังคับบัญชาที่เขามีอำนาจในการสั่งบรรจุทราบนะคะแล้วก็ให้ผู้บังคับบัญชาของเราเนี่ยก็กระทำการพิจารณานะคะเมื่อทำการพิจารณาเสร็จก็ดูว่าผิดจริงไหมไม่ผิดหรือว่ายังไงนะคะ ทีนี้ การพิจารณาของเราเนี่ยก็แยกออกมาเป็น ไม่ใช่ความผิดอย่างร้ายแรงนะคะความไม่ใช่ความผิดอย่างร้ายแรงก็คือโทษภาคทัณฑ์ตัดเงินเดือนลดเงินเดือนใช่ไหมตัดลดเรียงกันถ้ามันเป็นความผิดร้ายแรงเนี่ยทางซ้ายมือของทางขวามือของวิโจเนี่ยก็คือการปลดออกหรือไล่ออกนะคะอันนี้อะไรบ้างที่มันไม่ใช่อะไรบ้างยังไงบ้างที่มันเป็นผิดวินัยอย่างร้ายแรงนะคะอย่างร้ายแรงก็คือว่าผู้บังคับบัญชาเนี่ยที่มีอำนาจบรรจุเนี่ยให้แต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวน แจ้งข้อกล่าวหามีพยานฟังข้อชี้แจงของผู้ถูกกล่าวหา รายงานผลสอบสวนแล้วก็ให้ความเห็นต่อผู้บังคับบัญชาซึ่งมีอำนาจบรรจุถ้าเห็นว่าผู้กล่าวหาไม่ผิดก็ให้ยุตินะคะถ้าผิดก็ดำเนินการปลดออกหรือไล่ออก นะคะส่วนความผิดทางวินัยเนี่ยอย่าง ที่ไม่ใช่ความผิดอย่างร้ายแรงอะเนาะก็ให้แจ้งข้อกล่าวหาหรือว่าสรุปพยานหลักฐานให้แก่ผู้ถูกกล่าวหาทราบ ให้ผู้บังคับบัญชาเนี่ยสั่งลงโทษตามกรณีโดยไม่ต้อง ตั้งคณะกรรมการสอบสวนแต่ตรงนี้ต้องตั้งคณะกรรมการสอบสวนแต่อันนี้ไม่ต้องเพราะว่ามันเป็นความผิดเล็กน้อยนะไม่ร้ายแรงนะคะทีนี้แต่ถ้าผู้บังคับบัญชาที่มีอำนาจบรรจุเนี่ยเห็นว่ามันไม่ผิดก็ยุติเรื่องได้แต่ถ้ารู้สึกว่า ไม่ใช่รู้สึกแต่ถ้าพบว่ามันมีความผิดก็หาแนวทางการลงโทษซึ่งเป็น3ขั้นตอนนี้คือภาคทัณฑ์ตัดเงินเดือนแล้วก็ลดเงินเดือนนะคะ ทีนี้ อันนี้ลองไปอ่านเองเนาะ ตอนนี้พี่จะสรุปให้ตรงนี้นะคะข้าราชการพลเรือนสามัญในกรมเดียวกันนะคะก็ให้อธิบดีนะคะโทษค่ะอธิบดีปลัดกระทรวงแล้วก็อยู่ผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาเนี่ยเมื่อทำผิดวินัยร่วมกันเนี่ยให้ปลัดกระทรวงคือสูงกว่านะให้ปลัดกระทรวงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเนี่ยแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนนะคะมันต้องสูงกว่า1ขั้นถูกไหมแต่นี้ในกรณีที่อยู่ต่างกรมกันนะคะเมื่อทำความผิดวินัยร่วมกันเนี่ยก็ให้ปลัดกระทรวงเนี่ยเป็นคนตั้งคณะกรรมการสอบสวนนะคะถ้าสมมุติว่าคนทำผิดเนี่ยใหญ่กว่านั้นนั่นก็คือปลัดกระทรวงคือคนนี้ปกติตัดสินคนอื่นใช่ปะแต่ทีนี้พบว่าเขาผิดตรงนี้นะกับผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาเนี่ยทำพร้อมกับปลัดกระทรวงเนี่ยก็ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเนี่ยตั้งคณะกรรมการสอบสวนนะคะสำหรับข้าราชการพลเรือนที่นะคะอยู่ต่างกระทรวงกันเมื่อกี้ต่างกรมใช่ไหมในกระทรวงเดียวกันนะก็ให้สังเกตดูว่ากระทรวงอยู่ต่างกรมนะคะก็ให้คนใหญ่สุดในกระทรวงเนี่ยเป็นคนทำนะคะทีนี้อยู่ต่างกระทรวงกันนะคะเมื่อทำความผิดวินัยร่วมกันเนี่ยให้ผู้บังคับบัญชาซึ่งมีอำนาจบรรจุเนี่ยเป็นคนตั้งคณะกรรมการสอบสวนนะคะถ้าพบว่าผู้บริหารระดับสูงแล้วก็ผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาเนี่ยทำผิดนะคะก็ให้นายกรัฐมนตรีเนี่ยตั้งคณะกรรมการสอบสวนนั่นเองนะคะ ฝั่งนี้ก็ข้าราชการผู้ใดนะคะมีกรณีถูกกล่าวหาว่ากระทำผิดร้ายแรงเนี่ยจนถูกตั้งคณะกรรมการสอบสวนหรือถูกฟ้อง นะคะหรืออาจจะเป็นการที่เขาทำผิดเนี่ยเป็นความผิดอาญาเนี่ยผู้บังคับบัญชาสามารถสั่งให้พักราชการหรือว่าสั่งให้ออกก่อนได้นะคะเมื่อ สอบสวนหรือว่าพิสูจน์แล้วไม่พบความผิดก็ให้กลับเข้ามาปฏิบัติราชการตามเดิมนะคะ ทีนี้ เดี๋ยวพี่จะขออนุญาตดูแป๊บหนึ่ง อ่ะเอาอันนี้ก่อนละกันอีกนิดนึงนะคะหน้าสุดท้าย การออกจากราชการเนี่ยออกเมื่อไหร่บ้างก็คือเมื่อเราตายนะคะเมื่อพ้นราชการว่าด้วย บำเหน็จบำนาญคือเกษียณนะเนาะ3ลาออกโดยได้รับอนุญาตให้ลาออกทีนี้การลาออกเนี่ยต้องรายงานภายใน30วันนะคะไม่น้อยกว่า30วันแต่ถ้าด่วนมากๆเนี่ยก็น้อยกว่า30วันก็ได้ทีนี้ผู้บังคับบัญชาของเราเนี่ยเขามีอำนาจในการระงับหรือว่ายับยั้งการลาออกเนี่ยก็คือยื้อไปอีกไม่เกิน90วันเพื่อให้คนที่จะลาออกเนี่ยตัดสินใจนะคะสุดท้ายแล้วพอถึง90วันก็ยื้อต่อไม่ได้แล้วถ้าข้าราชการคนนั้นจะออกก็คือให้ออกนะคะ4ค่ะจะออกจากราชการเมื่อถูกสั่งให้ออก นะคะ5นะคะจะออกราชการเมื่อถูกลงโทษปลดออกหรือไล่ออกนะคะทีนี้โน้ตนะคะผู้ใดที่มีอายุครบ60ปีบริบูรณ์ในปีงบประมาณเนี่ยค่ะหากมีความ จำเป็นนะคะหมายถึงว่าต้องใช้คนนี้ต้องใช้ความรู้เฉพาะทางที่มีความสามารถทางนี้เนี่ยก็สามารถต่ออายุราชการไปอีกไม่เกิน10ปีก็ได้นะคะ อีกหน้าหนึ่งนะคะผู้บังคับบัญชาเนี่ยซึ่งมีอำนาจบรรจุมีอำนาจให้ข้าราชการเนี่ยออกก่อนเพื่อรับบำเหน็จบำนาญได้นะคะ เพื่อรับบำเหน็จบำนาญเหตุทดแทนตามด้วยกฎหมายนะคะกฎหมายบำเหน็จบำนาญดังนี้เมื่อข้าราชการเจ็บป่วยนะคะไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างสม่ำเสมอนะผู้บังคับบัญชาก็ออกเถอะนะคะแล้วก็สั่งให้ออกนะคะเพื่อให้รับบำเหน็จบำนาญนะคะ2นะคะเมื่อข้าราชการคนนั้นเนี่ยปฏิบัติงานที่อื่นตามความประสงค์ของราชการนะคะ3เมื่อราชการยุบหรือว่ายกเลิกหน่วยงานนะคะก็ต้อง ให้ออกจากราชการให้เพื่อรับบำเหน็จบำนาญนะคะเมื่อราชการเนี่ยไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ให้มีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล 6 เมื่อราชการหย่อนความสามารถในการปฏิบัติหน้าที่ นะคะหย่อนความสามารถก็คือไม่มีความสามารถในการทำงานชิ้นนั้นได้นะคะ7เมื่อถูกสอบสวนว่ากระทำความผิดอย่างร้ายแรงแล้วก็มีมลทินในการถูกสอบสวน8นะคะเมื่อข้าราชการเนี่ยรับโทษจำคุกโดยคำพิพากษาให้ถึงที่สุดว่าจำคุกนะคะอันนี้คาบถัดไปนะคะเดี๋ยวทำคลิปลงเรื่องการอุทธรณ์นะคะขอบคุณมากค่ะอ๋ออย่าลืมนะหนังสือเล่มนี้250 บาทนะคะอุดหนุนได้เลยนะคะ250 บาทรวมส่งแล้วนะคะก็สอนฟรีในกลุ่มนี้เลยดูได้ตลอดไม่เข้าใจอะไรก็ถามได้นะคะ LINE smma 250 บาทอย่าลืมอุดหนุนกันนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ